โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาป้ายยาดาบเวทกันครับ ดาบเวทสาย ไฮบริด แต่ว่าผมจะเรียกเป็นดาบเวทสายเลือดผสมแล้วกัน ผมจะแยกให้เป็น3 build ง่ายๆแล้วกัน build ที่ 1 ดาบเวท100% build ที่ 2 ดาบเวท 80% build ที่ 3 ดาบเวท 60% แล้วก็มี P Attack ปนเข้ามา โอเค ถ้าให้เข้าใจง่ายๆนะ ดาบเวท 100%นี่ มันจะเป็น ดาบเวทก็คือตามตัวเลยครับ 100%ก็คือจะเป็น Impact Wave ก็คืออันไหนที่เป็นเวฟก็คือจะอัพเต็มหมดเลยครับ ข้อเสียนี้คือผมบอกเลยว่า skill มาช้ามาก ส่วน ข้อดีก็คือมีพวก iframe หลบหรืออะไรเยอะๆเนี่ย พวกท่าหลบท่าอะไรเยอะขึ้น แล้วก็Moonlight อาจจะแรงขึ้น แต่ว่าผมลองไปเล่นๆมาแล้วมันก็มี skill ไอ้พวก Moonlight Splinter มันทำให้เราปล่อยบ่อยได้จริงนะ แต่ว่า ถ้าอยากลองเล่นสายเนี่ยก็ลองดูได้นะ ผมว่า skill อ่ะมันยังน้อยไป มันยังไม่เป็นคลาสที่ 3 ที่เขียนว่า Moon Lord อ่ะ ถ้ามันมีคลาสที่ 3 หรืออะไรมา มันจะทำให้ skill พวกเนี้ยอัพแบบนี้ได้ แต่ว่า ถ้าตอนเนี้ยเราอยากจะเล่นแบบนี้นะ ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ แต่ว่าผมก็บอกเลยว่าข้อเสียมันเยอะกว่าข้อดีแค่นั้น ไม่ใช่ว่ามันเล่นไม่ได้ ต่อไปสายที่ 2 ที่ผมพูดถึงก็คือ Moon Lord ไม่ใช่ Moon Lord ดาบสายที่ 2 ดาบเวท 70%ก็คือจะมี triple กับ Distinct มาแล้วเราไปลบ Moonlight Splinter ส่วนไซโคนอ่ะ ยังไงเราก็ไม่อัพเต็มอยู่แล้ว ต่อให้เป็น Moon Lord ต่อให้เป็นดาบเวท 100%อ่ะ ยังไงเราก็ไม่อัพเต็ม สายเนี่ยผมจะเรียกเป็น ดาบเวท 70%ก็คือสายพิวก็คือจะมี triple กับ Distinct ออกมา แล้วก็ส่วนที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือ Moonlight Splinter จาก 6 จาก 6 หรือ 5เนี่ยแหละ เหลือ 2 พอ เพราะว่ามันไม่รู้จะอัพอะไรแล้วก็ อัพได้แค่นี้ลดอันนี้ออกมาแล้วก็ได้อันนี้กับอันนี้ทำให้เวลาเราเล่นวงคุบวงในกับเราออกหรือ skill ผลักทำให้มันมีมากขึ้น ส่วน skill ที่เป็น EX ก็คือยังอยู่ทั้งคู่ แล้วก็ส่วนที่หายไปของ class Warrior class แรกก็คือ Impact Wave ผมจะไม่เอา Impact Wave นะ เพราะว่าเอาจริง Impact Wave อ่ะมันก็ดีนะ แต่ว่ามันใช้ได้ไม่ได้เปอร์เซ็นต์ไม่ได้ขนาดนั้นนะอ่ะคุณลองดู ระยะ 7 เมตรใช่ปะ บวกเปอร์เซ็นต์เยอะจริงนะ แต่ว่า ก็เอาจริง ๆ ก็จังหวะใช้มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าถ้าอย่างเป็นสายที่ 2 ก็คือ 70%อย่างที่ว่าก็คือจะมี ท่านี้ขึ้นมา 1 ท่ากับท่านี้ทำให้ 2 ท่าเนี่ย มันผสานกันเวลาเราเล่นเป็นฮุกวงในก็คือจะวิ่งเข้าไปแล้วก็ฟัน แล้วก็ใช้ท่านี้ ท่านี้สามารถหลบได้ครับ ถ้าเป็นเต็มพอท่านี้เสร็จต่อแล้วเราก็มาต่อด้วยท่านี้ แล้วก็ตีต่อได้ แล้วก็ออกมาได้ มันทำให้ skill ของเราอะต่อได้ใช้ต่อได้เรื่อยๆเลยครับ แล้วก็ออกมาได้เห็นปะท่านี้ก็มาอีกแล้วครับ นี่ ส่วนต่อไปก็คือ ดาบเวทเลือดผสมก็คือมันจะเป็นสายทั้ง เราเป็นฝั่ง P Attack และฝั่ง M Attack ก็คือจะแยก P กับแยก M ขึ้นมา ฝั่งนี้ก็คือจะอัพเลขเต็มก็คือเราสิ่งที่เราเสียไปนะ ก็คือท่านี้ท่านี้แล้วก็ท่านี้ Moonlight Moonlight เราได้อยู่แล้ว เราเสียไปอยู่แล้ว Moonlight มันหายไปใช่ไหมสิ่งที่หายไปก็คือ เราได้มาสำหรับผมผมว่าคุ้มนะ แล้วก็ทำให้ skill เราอะเวลาเราใช้อะมันทันกัน แล้วก็เล่นสนุกขึ้นเป็นโขเลย <laughs> สำหรับผมนะเล่นสนุกขึ้นมากๆ Moonlight หายไปรับได้ ได้ triple ได้ Deep Strength อันเนี้ยผมพูดเลยว่าผมไม่ใช้อัพเพื่อไปต่อเลกแล้วเลกเราได้เต็มด้วย แล้วทำให้เวลาเราเล่นอ่ะ คือ โหผมพูดเลยว่าใช้ได้เยอะมากโลกเปลี่ยนเลยครับ ก็คือถ้าเล่นนะ เดี๋ยวผมจะมีคลิปมา insert ขึ้นมาเล็กๆแล้วกันว่า คือมันทำให้เราเวลาเราเล่นเราลงมังกร หรือเราลงรายวัน หรือเราลงดันต่างๆ คอนเทนต์ต่างๆอ่ะมันทำให้เราเล่นได้มากขึ้นดีขึ้น ส่วนไซโคนผมบอกเลยว่ามันกากอยู่แล้วครับ ถ้ามันไม่มี X มันกากครับ Moonlight ก็แอบกากเลยแหละถ้าไม่มี X อะแต่ว่ามันถือว่ายังใช้ได้บ่อยอยู่ แต่ว่าผมจะไม่อัพ Moonlight กับไซโคน ก็คือจะเป็นตามนี้เลย ส่วน 2 สายสายเนี่ยผมจะไม่อัพ Rising Slash ก็คือผมจะไป Impact Wave กับ Cycle Break ทำไมผมถึงอัพอย่างนี้นะเหรอ เราสามารถอัพ Rising Slash กับ Rising Slash กับ Impact Wave สลับกันได้นะ เนี่ยไอ้สองท่าเนี่ยเราสามารถสลับกันได้แล้วแต่ว่าเราจะใช้ท่าไหน ส่วนผมอ่ะผมแบ่งเป็นสองสายเลยดีกว่า เพราะว่า ฝั่งเนี่ยเรามี Cycle Break แล้ว แต่ฝั่งเนี่ยเราใช้เป็นดาบเวท ก็คือเราจะเล่นเป็นสายเวทร้อยเป็นไม่ใช่สายเวทร้อยฝั่งนี้เราจะคือสำหรับผมจะเวลาผมเล่นผมจะแบ่งเป็นสองฝั่งเพื่อให้เวลาเราเล่นอ่ะ เราจะได้รู้ว่าเราเล่นฝั่งไหนอยู่แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็คือแบบว่าจะ smooth ขึ้นหรืออะไรเงี้ย เราได้ skill อยู่แล้วก็คือ skill เล็กเราได้เต็มร้อย ไซโคนเต็มร้อย Crescent Cleave เต็มร้อย Crescent Cleave อะผมอัพจากอันนี้ด้วยนะ เชี่ยวชาญมันเลยทำให้ ขึ้นมาหนึ่ง Crescent Cleave ผมอัพเต็มร้อยแล้วก็ In Get Wave คือ build เนี่ยมันจะเน้นเป็นเลก Crescent Cleave แล้วก็ Half Moon แล้วก็ Great Wave เพราะว่าไอ้สามท่าเนี่ยมันจะแรงมากๆ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นตารางให้ดูว่าผมลง C แล้วคือท่าสามท่าเนี่ยคือแรงมากๆ แล้วก็มีประโยชน์มากๆ แล้วก็ทำให้เราเล่นพิ้วขึ้น เวลาเราเล่นอ่ะ มันก็จะพิ้วจะจัดเลย แต่ว่าในคลิปน่ะในคลิปผมไม่ได้ใส่เพจเล็กนะ ผมใส่เป็นเพจ Moonlight Sprinter เพราะว่าตอนนั้นอ่ะผมยังแบบลังเลกับการเล่นบิวนี้อยู่ แล้วก็หลังจากเล่นบิวนี้แล้วมันดีขึ้นชีวิตดีขึ้นผมเลยมาป้ายยาให้กับเพื่อนๆ ได้ลองไปเล่นกันดูครับ ผมก็เลยคิดว่าการใส่ชิล skill อะ Moonlight สำหรับผมอะมันไม่สำคัญแล้ว ผมเลยไปใส่เล็ก Half Moon Great Wave Great Wave อันหนึ่งเพราะ Great Wave แรงมาก แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็น Crescent Cleave ก็ใส่เป็นตามนี้เลยครับ แล้วที่เหลือก็เป็นธรรมดาครับพวก seal พวกนี้ก็แล้วแต่ตามอัธยาศัยที่เราจะใส่เลย เพราะว่า ผมก็ใส่ตามที่ ของตัวละครผมมันขาดอ่ะ Final ผมใส่เพราะว่า รู้สึกว่า P attack ของผมอ่ะมันเกินแล้ว คุณเห็นไหมเนี่ย P attack กับ M attack ถ้าผมใส่ P มันก็จะเกินไป ก็เลยลดลงมาเพื่อใส่ Final ขึ้นมา แล้วก็ของอันจริงอ่ะ ของเนี่ยมันแรงจริงนะ แต่ถ้าเล่น Moon 100%อ่ะ ไม่ใช่เล่น Moon เล่นดาบเวท100%อ่ะ มันอาจจะทำให้มันเบาลงนิดนึงหรืออะไรเงี้ย แต่ ผมพูดก่อนเลยนะว่าการเล่นแบบเนี้ย ลงมังกรอ่ะ แรงจัดๆแต่ว่าลงสายดาบเวทอ่ะต้องยอมรับเลยว่าเราตีหมู่ ได้ดี แต่ไม่ได้ดีขนาดนั้น เพราะว่าเราอ่ะเก่งกับหลายฮิตเช่นมังกรตัวมันใหญ่ เราตียาวมันนับฮิตปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ถ้ามันเป็นมอนมันผ่านปึ้งเดียวมันก็นับเป็นฮิตเดียว เท่ากับว่าของเราจะไม่ค่อยแรง ก็คือเวลาเราตีพวกของที่มันเป็นพวก ดาบ พวกบอสใหญ่ๆ แล้วก็ skill ปล่อยไหลๆอ่ะเราจะได้เปรียบแล้วเราแรงมาก อย่างเช่นเราใช้ Get Wave เนี่ยมันก็จะแรงขึ้นอะไรแบบนั้น ก็คือที่ผมตัดสินใจเล่นเพราะว่าผมเห็น P Attack มันเยอะกับ M Attack เนี่ย ถ้าเล่นสายเนี่ย P Attack กับ M Attack มันเยอะ ก็เลยบอกว่าเออลองมาเล่นดูแล้วก็มาป้ายยาให้ทุกคน ได้ลองเอาไปเล่นกันดูครับ เพราะว่าผมว่าสายเนี่ยเหมาะนะเล่นแล้วสนุก แล้วก็ทำให้เรานั้น เล่นง่ายขึ้น แล้วก็ชีวิตดีครับ ลองไปปรับใช้กันดู แล้วแต่ตามที่เราชอบนะนี่ผมแค่มาป้ายยานิดๆให้กับทุกคนได้ลองไปเล่นดูยังไงคลิปนี้ก็ขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าผมมีอะไรใหม่ๆมาแชร์กันประมาณนี้ครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ